สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ7 กันยายนพี่น้อง ไล่นั่งแท่น2 วันพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องรอลุ้นแค่ติดหรือไม่ติดนะครับจะได้ซ่อมกันไหมพี่น้องครับ ใช้เวลา2 วันพี่น้อง เมื่อวานนั่งไม่เสร็จพี่น้องครับกิ่งเสียหมดเลยพี่น้องนะครับยุ่งกับร้านชายพี่น้อง สำหรับต้นนี้พี่น้องครับเนี่ย ก็ได้ไม่กี่สีหรอกพี่น้องครับ ประมาณ6 สีพี่น้องได้อยู่6 สีนะครับ ใส่เข้าไป ก็ไม่ได้ใช้กาวด้วยพี่น้องครับไม่ได้ใช้กาวนะครับ ก็จะลองดู การไม่ใช้กาวพี่น้องครับไม้มันจะเปลี่ยนสีไหมนะครับ ไม้มันติดเชื้อราเชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรหรือเปล่าพี่น้องครับ ก็ใช้เวลาอยู่2 วันพี่น้องนะครับ เหลืออยู่3 ต้นพี่น้องครับ ยังไม่ทำพี่น้อง นะครับยังไม่ทำ มันเป็นต้นใหญ่พี่น้องนะครับ เอาไว้ให้มีกิ่งก่อนตอนนี้ไม่มีกิ่งเลยพี่น้องครับไม่มีกิ่งเหลือเลย หมดเกลี้ยงนะครับ มันมีก็มีแต่กิ่งที่ไม่สวยพี่น้องครับ สีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ กิ่งก็ไม่มีข้อตาพี่น้องครับข้อห่างเกินอย่างเช่นปทุมมาพี่น้องนะครับ ข้อมันไม่ได้พี่น้อง ตอนนี้ก็ไล่ให้หมดเลยพี่น้องครับไล่นั่งแท่นเรียบร้อย ต้นนี้เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมนะพี่น้อง พอมานั่งแท่นครับตั้งแต่เมื่อวานครับ มันจะยากหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันมียางเยอะพี่น้องครับนะสายพันธุ์นี้ยางมันเยอะพี่น้อง แล้วก็ กิ่งมันอะเวลาเราตัด หน้าตอหน้ากิ่งนะหน้าตอมันจะใหญ่หน่อยพี่น้องครับ ไม่รู้จะติดให้หรือเปล่านะครับนี่ ส่วนต้นนี้ก็ ไม้ที่ทำไว้แจกนะพี่น้อง ก็ผ่านไป7 วันพี่น้องครับ อาการดีแล้วนะครับดูแล้วนะพี่น้อง ดูจากเนี่ย แดดไม่ค่อยมีพี่น้องครับ เนี่ย มันมี ตากิ่งออกมาแล้วพี่น้องครับเริ่มทิ่มออกทะลุถุงพลาสติกแล้วพี่น้องนะครับ ตากิ่ง น่าจะต้องแกะถุงนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันทิ่มทะลุมานะครับ ไม่อยากจะแกะมันตอนนี้พี่น้องนะครับ จะปล่อยไปก่อน กลัวมันดีดพี่น้องครับเดี๋ยวกิ่งมันหลุดมานะครับ ก็จะให้มันติด ถ้ามันทะลุถุงพลาสติกออกมาก็จะหาวิธีแกะเอาพี่น้องนะครับ ก็ติดดีพี่น้องครับติดดีแล้วนะครับ เป็นไม้ทำไว้แจกพี่น้อง ครับ
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
ง่วงนอนอะไรลูก นอนตื่นเมื่อกี้ง่วงนอนอีกแล้ว <coughs> ส่วนหน้าตอใหญ่พี่น้องครับที่ผมทำไป อันนี้เป็นสายพันธุ์แดงจักรพรรดิ หน้าตอใหญ่พี่น้องครับ
เริ่มลงแล้ว
ติดแล้วพี่น้องนะครับ หน้าตอใหญ่เปิดได้แล้วพี่น้องครับนี่เปิดได้แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ใช้กาวพี่น้องครับใช้กาว จะเป็นแดงจักรพรรดิให้หรือเปล่านะครับพี่น้อง ก็ยังเหลือกิ่งตรงกลางพี่น้องครับที่ผมซ่อมใหม่นะครับก็ไม่รู้จะติดให้หรือเปล่า ส่วนกิ่งติดดีหมดแล้วนะครับพี่น้อง แต่ผมก็ยังครอบไว้อยู่พี่น้องครับจะครอบไว้ เหมือนเดิมพี่น้องนะครับ รอให้ กิ่งตรงกลางมันติดก่อนพี่น้องผมถึงจะเอาออกให้หมดเลยครับ ครอบไว้เหมือนเดิมพี่น้อง ส่วนชวนชมนะครับพี่น้องครับ ที่ยังเหลืออยู่ หลักๆเลยนะครับ อยากจะต้นใหญ่หน่อยพี่น้องนะครับ3ต้น ผมว่าจะเอาไว้ อากาศมันดีๆก่อนพี่น้องผมจะมาไล่ทำใหม่นะครับ ก็จะเหลืออยู่3ต้นพี่น้องครับต้นนี้ก็เสร็จสับไป จะติดหรือเปล่านะครับผมพี่น้องครับ ก็ต้องมาลุ้นกัน7วันนะครับ7วัน ติดคือติดนะครับแต่ไม่เกิน10วันต้องติดนะครับถ้าไม่ติดก็กิ่งก็จะเน่าไปนะครับพี่น้อง ก็จะเหลืออยู่นะพี่น้องครับ กำลังคิดจะเอาเพชรบ้านนามานั่งแท่นไม้สีแฟนซีพี่น้อง ผมจะไม่เลี้ยงเพชรบ้านนาแล้วพี่น้อง ก็มีอยู่2ต้นพี่น้องครับนะทำไว้เอารวมกันไว้ละ นี่พี่น้องครับ เพชรบ้านนาพี่น้อง กำลังคิดว่าจะเอามานั่งแท่นไม้สีดีไหมนะครับพี่น้องครับ ก็จะแปลกแหวกแนวหน่อยพี่น้องนะครับ ต้นนี้กับต้นนี้พี่น้องครับ มันมี2ต้นก็เลยเอามาทำรวมกันพี่น้องให้มันติดอยู่ในต้นเดียวนะครับ เป็นต้นเดียวกันพี่น้องครับ ผมว่าจะตัดทำ ไม้สีแฟนซีพี่น้อง สำหรับเพชรบ้านนา โซหมดไม้โซหมดแล้วแหละ ลาน้ำค้างเล่นงานพี่น้อง กิ่งสวยพี่น้องครับกิ่งเยอะ ลำต้นก็โอเคเลยนะครับนี่ ใช้ได้เลยพี่น้อง เอาไว้นั่งแท่นไม้สีพี่น้องครับ นี่อีกหนึ่งต้นพี่น้องครับ เพชรบ้านนาแล้วก็มีอีกหนึ่งต้นไม้ที่จำสายพันธุ์ไม่ได้พี่น้องนะครับก็จะเอาไว้ทำไม้สี อันนี้น่าจะเป็นน้องแหนพี่น้องครับน้องแหนครับ รากตะขาบ ก็จะเอาไว้ทำไม้สีเหมือนกันพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นพวกรวยจังเลยหรือขอให้รวยประมาณนี้พี่น้องครับเอาดอกแปลกๆหน่อยนะครับ
ร้อนไม่ได้ ลงแล้วอ่ะ
อะไรลูก อยากลงแล้วเหรอ ขึ้นไปเล่นบนแมคโครพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับเหลือ3ต้นสุดท้ายนะครับ ที่รอการนั่งแท่นอยู่พี่น้อง ต้นนี้ก็ อยากจะ สงสัยจะต้องเสียรากไป1เส้นนะครับพี่น้องครับจากรากมีอยู่12เส้นนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรพี่น้องนะครับ กิ่งก็ยังไม่โตเท่าไหร่พี่น้องครับ บางกิ่งก็ยังเล็กอยู่นะครับต้นนี้ จะเอาไว้นั่งแท่นเหมือนเดิมพี่น้องครับ ใหญ่หน่อยพี่น้องนะครับ ดูในรูปอาจจะใหญ่แต่จริงๆมันก็ใหญ่นะครับ ต้นนี้ใหญ่จริงพี่น้องครับใหญ่จริง ก็เหลือแค่นี้พี่น้องครับ3ต้นนะครับ ที่เหลือก็นั่งแท่นหมดแล้ว ก็รอลุ้นแค่ว่าติดไม่ติดนะครับพี่น้องครับ สีจะเพี้ยนหรือเปล่าพี่น้อง ก็ยังมีอยู่พี่น้องครับมีประเดินไปดูอยู่นะครับมีชวนชมที่สีมันเพี้ยนไปนะครับ ก็คงจะ อาจจะต้องแก้ไขนะครับหรือไม่ก็ปล่อยไปพี่น้อง โดยเฉพาะบาร์บี้พี่น้องครับนั่งแท่นนะครับ ยิ่งหน้าตอใหญ่ๆพี่น้องครับนั่งแท่นนะครับด้วยกาวร้อน โอกาสที่จะ กลายพันธุ์นะครับติดเชื้อไวรัสก็มีพี่น้อง เชื้อไวรัสก็คือมันทำให้ไม้ กลายพันธุ์เป็นสีอื่นพี่น้องนะครับ บางคนก็ชอบนะครับชอบ เพราะว่าสีมันแปลกนะครับมันจะไม่ได้สีเดิมพี่น้องครับเมื่อมันติดไวรัสมันจะได้สีใหม่นะครับพี่น้อง <coughs> ก็คงจะเป็นสีเดิมนิดๆนะครับและส่วนมากยังเป็น <coughs> หางปลาพี่น้อง เป็นลายปลากัดนะครับเป็นลายหางปลากัดส่วนมากนะครับถ้าไม้มันติดเชื้อนะครับพี่น้อง <coughs> ไม้แจกก็คงจะต้องได้ซ่อมดูท่าทางพี่น้องครับ มีอยู่ต้นหนึ่งพี่น้องนะครับ เหมือนงานจะเข้า อย่างว่าพี่น้องครับแดดมันไม่เพียงพอนะครับ นั่งแท่น ว่าจะไปจัดการใหม่พี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวจะคุมหลังคา เอาฟิวเจอร์บอร์ดใหญ่ๆนั่นแหละอันเดิมนั่นแหละที่มันปลิวมาพี่น้อง <laughs> เอาไปคุมไว้หน่อยก็จะรัดเชือกไว้ให้แน่นพี่น้องครับ ให้มันโดนแค่แสงพี่น้องแต่จะไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนนะครับ ถ้าไม่มีฝนก็ จะเอาหลังคาออกนะครับบางวันก็ปิดบางวันก็เปิดอย่างนี้แหละพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็น หน้าฝนครับผมก็ต้องระวังเอา ก็สำหรับกิ่งชวนชมพี่น้องครับนะผมไม่มีนะครับพี่น้องนะครับ ที่พี่น้อง FC ถามมานะครับเดี๋ยวจะไปตอบกันให้หมดแหละพี่น้องนะครับ ตอนนี้ไม่มีกิ่งเลยและไม่มีไม้ขายนะครับพี่น้องครับไม่ต้องถามนะครับ เอาไว้พร้อมก่อนพี่น้องดูดีๆก่อนนะครับ มีหลายเจ้าพี่น้องครับเขาขายอยู่ตอนนี้พี่น้องนะครับชวนชม อยากได้สีไหนไปหาเลยในเฟซเพียบนะครับ กลุ่มไหนที่เราเข้าไปในเฟซพี่น้องครับ คนขาย ถ้าเขามีรหัสการขายนะครับ เราก็ซื้อกับคนนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าเรากลัวเขาหลอกก็ถามเขามีเก็บปลายทางไหมนะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีการเก็บปลายทางพี่น้องครับ คนขายไม้จะมีรหัสนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ถามแอดมินก่อนในกลุ่มนะ ผมก็อยู่หลายกลุ่มส่วนมากจะ เน้นอยู่กลุ่ม2กลุ่มนี่แหละพี่น้องนะครับ ยังไม่ได้ออกจากกลุ่มเขาเลย บางทีก็เข้าไปหาศึกษาดู บางกลุ่มก็โอเคบางกลุ่มก็ไม่ไหว ก็ไปหากันดูอยากได้สีไหนนะครับพี่น้องครับ ผมก็เสร็จสับหมดแล้วแหละพี่น้อง ก็ลาไปก่อนพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับ เอาไว้รอลุ้นกันพี่น้องครับไม้ใหญ่ขนาดนี้พี่น้องนะครับนั่งแท่นจะติดดีไหม หรือผมจะต้องมานั่งเกาหัวอีก <laughs> มานั่งซ่อมอีกนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ความหวังของผมพี่น้องครับอยากให้ต้นนี้มันติดเร็วๆนะ พี่น้องครับ ไม้ดำนะครับที่จะไว้ทำแจกพี่น้องอยากให้มันติดเร็วๆพี่น้องครับ ผมจะได้ถอนขึ้นมาพี่น้องนะครับ ถอนขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนดินใหม่พี่น้องครับเปลี่ยนดินใหม่นะครับ ให้ปุ๋ยใหม่ จะได้เร่งทำดอกให้ทันหน้าหนาวนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ